สบายดีพี่น้อง
สบายดี
มื้อนี้เฮาก็เป็นแขก
มาตูด
รับเชิญเนาะพี่น้องก็สิพา
เดินมาตู้
สาวแมงปอมากินอันมันหยังเฮ้ยแกงเป็ดบ่
จักสิกินแกง
ก็สิ
จักจะได้กินยังไง
มัดแขนอัน
มากินหัวเสือ
ลูกพ่อบ้านพี่น้องเอ้ยมัดแขนลูกพ่อบ้าน <laughs> เฮาอันลูกเฮากับลูกพ่อบ้านคือกันพี่น้องเดี๋ยวสบิวก็สิพาเข้าไปอันงานมัดแขนอันครอบครัวอันเพื่อนสาวอ้อเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้มัดแขนปีใหม่บ่เฮ้ยปีใหม่หั้นแหละเนาะ
มัดแค้นชูบ้านชูเมือง
<laughs> สาวหนุ่ยจักเว้าอีหยังพี่น้อง
มัดแค้นอ้าวไปเฮ็ดเวียกแล้วก็มาบ้านแล้วก็มัดแค้นเอาควันหั้นนะ
เอ อ
เออ
ให้ มัดอยู่อันควันอยู่ไสก็ให้มาหั้นแหละพี่น้องเว้าบ่เป็นดอกเนาะตอนนี้ก็เจ้าก็กำลังสิผูกเนาะพี่น้อง
กำลังสิสู
สุโตสิผูกคนละเท่าใดเฮ้ย
บ่เอ็งสิเขียนติดหนี้ไว้ก่อนเขียนใส่กระดาษติดหนี้เมียนก่อน
บัดผูกแขนที่เฮาก็ติดหนี้เมียนบ่
เออ
จาวกันบ่
ช่วงนี้ช่องมันหลาย <laughs> บ่แม่นหยังดอก
ไปหาเงินใส่ซองไปหาอันขุดกระปูขายคู่ละ10,000บ่เฮ้ย
ให้ได้น้องสิเสือ
ใส่ซองก็บ่ได้เขียนติดหนี้ไว้เนาะ
เพื่อสิได้ตัวหนึ่งก็พอตายแท้เนาะมาต้อง
เข้าไปผูกปะ ก็กำลังสิไปเข้าในพี่น้อง
บ่ได้ใส่สิ้นใส่ส่ง
เพราะว่าคันสิใส่สิ้นก็ย้านกินยากพวกเพิ่น
ยันหัดท้อง
ข้อยหาใส่สิ้นเพราะว่าส่งบ่ล่มพี่น้อง <laughs> พูดตัวเองซะดูดีเนาะ
สีสีมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี
ปอคืออลิซาแมงปอนั่งเผาเบียร์
อิหยังวะไปกึดไปกือมันอันไหนกับปูสิขาวซ้ำบ่น้ำผักชีตาสิมุน สาว น้ำแดงเองเด้อ
สาวน้อยให้เข้าไปอันในพู้น
เฮ้ยนั่งใกล้น้ำแดงของเองเด้อ
ว่ามันไม่ไอหินวะผัว ผัวไผได้ผัวประจำบ้าน
กลัวทุกคน
เพิ่นก็กำลังสิมัดแขนเนาะพี่น้อง มัดแขนคนงามหัวดอนสีทองพู้นแหละพี่น้องผู้ใดบ่
หิวข้าวแล้ว เฮานั่งใกล้ ไข่คาโตหนึ่งเป็นของเฮา
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหลายดอกเนาะพี่น้องเว้าแต่พี่แต่น้องเนาะ สาวแมงปอสิกินเบิดนี่แล้วก็สิเมือพี่น้องเอ้ย
เว้าไป
กินเบิดอีหลีบ่ เพิ่นสิซาเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็สิพากันมัดแขนเนาะ โอ้ ข้อยเห็นขนมปังในอันนั้นนะเฮ้ย คือเค้กค่ะเองอยากเลยในกระโตกนะ
นี่
ในพาควันนะ
นี่ ขนมปัง ควันมา ส่วนควายควันอยู่ ไป ลูกหลาน
อยากกินขนมในกระโตกก็พอตายแล้ววะ
เบิ่ง เลยโตเอาง่าย
สนุยขับไปผูกเลยเนาะพี่น้อง เองอยากได้น้ำแดงนี่แหละเมื่อขาย
เฮ้ยกุมารทองเลย
มันอยากมืดเนาะมันอยากอันน่ะสะท้อนแสงนะพี่น้องแดด โอ้เจปากแดงก็มาได้เฮ้ย
เออ
ผูกแม่ให้ป้านี่ นะ ขอเงินนำก็บ่ได้ มาสิไปผูกอีโผนี่ เอามา คม จะไปผูกอีโผ ใครอยู่เฮือน ฮะ มาแล้ว
เออ โอทานะ โอมุต ตา
เออให้มันได้ลูกได้ผัวนำหมู่แน่
นะ
<laughs> ไปคนตู้ลงเลย
เป็นประเทศ
โอ้ยถอด
ให้แค้นพาดกาพีมันนี้ห้อยนกจะได้โหดให้กล้าหาญ
ไปนะแม่
ให้มันยอมก้มกับทับว่าอยู่
เจ้ากินเหล้ากินเบียร์ปะที่บอกมาถึงแล้ว อะไร
มัดแขนแล้วล่ะพี่น้อง รอกิน แต่ยังบ่ทันได้ให้กินเนาะรอซะก่อน กินอันนี้ กินขนมอันนี้ก่อนพี่น้อง
เลยขนมพูละกล่อง
แกงหมูนะเฮ้ย งัวน้อยบ่
งัว
งัวนะ
บ่แม่นอบ
อบงัวน้อย โอ้ขางัวหูบ่นี่นะ บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นพระบ้าน <laughs> บ่ขางัวเสียชื่อว่า ตู้ก็มาแล้วเนาะพี่น้อง สาวแมงปอก็คือสิบ่ได้เมื่อดอกมื้อนี้ ขนมติดปาก <laughs>
ได้ตูดแล้วไผสิมือเนาะกระตูดนะมันคุ้ม
คุ้ม
หมู่ไปเชิญฮอนเรือนเลย
ก็เพิ่มน้อยมากนะ
ก็จะชิวเอา
อะไรแท้ๆ
นิ่งเด้อมานี่นิ่งเด้อบ่เป็น
ตอนนี้เพิ่นก็เอาตู้มาแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวตู้เพิ่นเอาตู้มาเปิดเนาะ ตู้สี่หน่วยพี่น้องเสาแมงปอคือสิบ่เมื่อแล้วมื้อนี้
โอ้ยเมื่อคือเก่าแล้วเอ้ยเอ้ย
เบิ่งพี่น้องเพิ่นถาของอยู่ของกิน
เขาบ่ให้เองอยู่เฮิงดอกมันสิ
เบิ่งในเพิ่นนั่งเผาของกินพู้น กินเบิดนี่ตุ้ยเลย กินแล้วอย่าเอาออกเด้อ
อินสิบ่ออกเลย
เสียดายซะหน่อยก็นั่งจอบอยู่พี่น้องเอ้ย
เจ้าของกินจนครบ
เดี๋ยวสิถาเบิ่งบัดเพิ่นเปิดเนาะพี่น้อง